เราขับรถอะ
โอเคครับวันนี้เราจะแปลงร่างไปแปลงร่าง
แล้วแปลงบนนะไม่แปลงบนไม่แปลงเหรอฟันก็ผุดิควาย
เนี่ย จะเป็นอย่างเงี้ย ไม่มันแปลงทีเดียวมันก็โดนหมด
ด่าพ่อม
เนี่ยชอบด่าลูกเงี้ยแหละ ลูกก็มีสองซีกให้แปลงอะไรขนาดนั้น อ่ะเดี๋ยวแปลงร่างกันนะครับแล้ววันนี้จะมาบอกว่าทดสอบความสูงนิดนึงนะ
โอ้ยเล่นจริงเนอะ
ใจเย็นดิลูก
เล่นจริงเนอะ
ใจเย็นๆที่ เงียบอึ๊บ เงียบเงียบเงียบ
เล่นจริงจ้า
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง
จริงจ้า
กูบอกให้แป๊บนึงไอ้เด็กเหี้ย
อ้าววันนี้จะมาทดสอบความแข็งแรงของร่มแต่ละชนิดความสูงของพื้นดิน
รีวิวร่มเหรอ
รีวิวร่มว่าจะมีร่มแบบไหนบ้างที่ทำให้เราเนี่ยเหินอยู่บนอากาศได้นานที่สุดกติกาคือเราจะมาจับฉลากกันว่าเลือกร่มมีร่มคันจูอยู่7คัน7ขนาดตั้งแต่เล็กไปใหญ่ตั้งแต่เล็กนะจูปากนะเล็ก
เล็กเลยเหรอ
ไปใหญ่
ไออันเล็กสุดกูเห็นแล้วมันไม่ได้เล็กเลยกัน อย่างนี้เลย
แล้วเราใช้รถเครนเนี่ยขึ้นกระเช้าไปกลางทะเลสาบแล้วก็โดดลงมาโดยกลางร่ม
ทะเลสาบนี่เหม็นไหม
ลองดมเจงนี่ลองดิ ลองดิ
กินนั้นเลย ก็ดีอยู่นะ
แล้วระหว่างรถเคนกับรถอันเดอร์เทเกอร์อันไหนดีกว่ากัน
ก็ต้องเป็นรสช็อกโกแลต
อ้าวเหียบฉีกไปทางโน้นแล้ว
ไปทางแตกหมดกิน
แตกสะบั้น
นั่นแหละเดี๋ยวมาดูกันว่าร่มชนิดไหนจะอยู่ค้างใครค้างบนอากาศได้นานที่สุดชนะไปหรือว่าร่มคันนั้นดีที่สุด ก็ว่าได้อะไรนะ
เอาเลยอุปกรณ์จับฉลากมา
และนี่ก็คือร่มทั้งหมดมีอยู่7ระดับด้วยกัน7ความใหญ่ความเล็กความหนาความกว้างความบางความ ว้าว
ว้าวว้าว
excellent
yeah
ว้าว
ผมควรซื้อยี่ห้อไหนดีครับ
กูก่อนนะ
เอาก่อน
ใส่ถุงมือเปิด
ผมบอกเปิดทีละคนไงเราอ่ะ
เอา
ขำขนาดนี้
บอกเขาเลย
ถ้าขำขนาดนี้คนก็อยากรู้แล้ว
ความลับไม่เคยอยู่อ่ะ
ไม่แบบกูยังไม่ทันเปิดเลยเห็นแล้วเนี่ย
เลขอะไร
หัวงอมาเชีย
มึงก็ดูดิ
อาจจะเป็นเลข
ก็เปิดดิเปิด
เบอร์อะไรเลข4หรือเปล่า
โอ้
อะไรอย่างงี้
สี่เสือ
ไป
เหมือนกูกระโดดเฉยๆอ่ะเหมือนกูไม่ได้ใช้เครื่องทุนแรง
อาม
สี่
เฮ้ยโอ้โหขนาดพอดีกำลังดี
perfect
กูเปิดนะกูเปิดนะ
หล่อ
6ว้าว
เฮ้ย
เฮียเจ็ดยังอยู่เจ็ดยังอยู่เจ็ดยังอยู่
อยากได้เบอร์7
เบอร์กระมอ
ไม่มี
เบอร์กระมอส
ไป
เจ็บเหลือ
เจ็บเหลือ
พอกันพอกัน
กูแล้วกันกูแล้วกัน
ต้องเปิด
ผมโกมาผมโกมาแล้ว
สอง
7เย้
3มึงเย่ไปเหอะมึงขึ้นยากมาก
ไม่ไอ้เหี้ยพลิกลอยกลับรังสิตเลยนะไอ้เหี้ย
เอาเสื้อผ้ามาเลย
โอเคได้ทั้งหมดทั้งมวลแล้วเราจะเริ่มจากเล็กไปใหญ่ดีกว่าเพื่อความสนุกสนาน
โอเค
โอเคนะ
โอเค
ได้รู้ว่าอันใหญ่มันได้ผลจริงหรือเปล่า
อันเนี้ย
จริงไหม
เหน็บไว้ได้
เดี๋ยว โอเคอย่างนี้แล้วกันเริ่มจากเล็กไปใหญ่แบบที่บอกไว้เมื่อกี้นี้
ครับผม
เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะขึ้นกระเช้าอะไรอย่างขนาดไหนยังไงแล้วสนุกสนานขนาดไหนว่าสูงขนาดไหนแล้วจะคนกลัวความสูงอย่างสองคนนี้จะเป็นยังไงเกิดขึ้นกับชีวิตบ้างนะครับไปดูกัน เราต้องมาดูนะครับว่าร่มชนิดนี้อยู่บนค้างบนฟ้าได้นานกี่นาที
โอ้ย
มีสิทธิ์
กูว่ากูนานสุดชั่วโมงกว่าพวกมึงไปนอนรอกันได้เลย
ห้อยมาเลยข้างบนหนาวน่ะขึ้นเลยครับ
ไปโยกไปก่อนเลยพี่โยกไปไม่ขึ้น
ไปเลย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 
หน้ามัน
ได้ไหมได้ไหม
ไป ระวังสูงว่ะ
สูงมาก เสียงตายแน่ เสียงเปลี่ยนเลย
โอเคนะครับ
เอาละ
สบอลเป็นคนได้จับเบอร์หนึ่งล่มคันเดียวจะมาดูว่าสบอลจะค้างให้นานเท่าไหร่ถ้าพร้อมแล้วให้งานเองเลย
แค่อยู่ที่โดดนะ 2 1โอ้โห โอ้โห โอ้โห
ไม่ลึก
บอกแล้ว เจ็บป่ะ
แต่ไม่เจ็บ ไอ้เหี้ยแล้วโผล่โคตรเร็ว ขึ้นมาแบบ
หนึ่ง โอ้โห
ไม่ลึก
บอกแล้ว เดี๋ยวถ้าบอลต้องเอาใหม่เมื่อกี้มันตื้นเกินไปนะครับผม
ผิดแผน
แล้ว
จะสูงขึ้นตรงนี้หน่อยด้วย
โผล่ขึ้นมาอย่างหายอ่ะ
เอาพร้อมเปล่า เดี๋ยวนับให้แล้วกัน 1 2 3โดนจับเลย
หน้าลงเอาหน้าลง
โอเคนะลึกป่ะ
ลงมา
เฮ้ยตะบอลแดกน้ำคลอง
ลมช่วยอะไรไหม
ตะบอลกินน้ำคลอง ตะบอล
ลงทำไม
วิเดียว เท่าไหร่ 1.15 วิ
โอ้ยเหี้ยเอ้ยนานอยู่คิดว่าชั่วโมงนึงนะ
โอ้ยชั่วโมงนึง
เฮ้ยต่อไปตาใครอ่ะ
นี่เบอร์สอง
เบอร์สอง
โอเคต่อไปตาปกป้องครับผมตะบอลทำได้ 1.15 วินาที
ไอ้ป้องดูบอยทีเจว่ะ
เฮ้ย
ดูบอยทีเจ5 นาทีกว่า
ผสมมันมั่วไปหมดรู้ตัวเฮียอะไรแท็กซี่แมนหรือเปล่าไม่รู้ ได้ร่มคันเล็กนะครับคันร่มจิ๋วเลย
สบายละไปลุยเลย
ให้ลูกบอกลาก่อนนะ
ไม่เป็นไรเอาป่ะ
เอาลูกวะ
นี่
นี่
จบเลยกู
เดี๋ยวให้พ่อลูกเขาบอกลากันนิดนึงนะครับ สั่งเสียไปอะไรมีอะไรเก็บเอาไว้
เปอร์ไอ้ทองของไอ้อาร์มที่มันหายไปอ่ะอยู่ในตู้เสื้อผ้าพ่อนะลูก
ซื้อไว้ไม่ใส่ ทำไมมันไม่ใส่มันไม่ใส่ทอง
มันคันโอ้โห ไปแค่นี้แหละ
โอเค
แบ่งลูกหนึ่งสีอำลา
เฮ้ยกูยังไม่ตายโอ้โห
ไอ้เหี้ยขนาดเมียยังบอกเงี้ยอ่ะ
โอเคพี่ไปเลย ให้ไหวนะครับ
รถอาจจะขึ้นไหวหรือเปล่า แล้วกูทำอะไรไม่ได้ด้วย ร่างกายกูอย่างเดียวเลย
เอาขึ้นเลยครับ
โอ้ย
ไอ้เหี้ยต้องเร่งเครื่องอ่ะ
เอาอีกเอาอีก
เอาไงให้คุณน้ำไหม
รับให้หน่อยรับให้หน่อย
พร้อมแล้ว3 2 1
ไอ้กูว่าไม่ต่างจากวินึงไอ้เหี้ยกูอ่ะ
อุ้ยลมแล้วลมไม่พังด้วย
ถ้าโดน
โคตรแรง
แรงอ่ะ
1.21 วิ
ว้าวตามมานานกว่านี้นานกว่า
ล่มมีผลล่มมีผล
ล่มมีผลเว้ย
1.21 วินาที
เว้ย
แป๊บซี่แมน
ไม่น่าเชื่อว่าล่มแค่นี้มันจะมีผลขนาดนี้นะ จริงๆไซส์มันไม่น่าเกี่ยวนะ
เฮ้ยหลบอันนี้ก่อน
ตาดิวนะครับดิวหน้าสงสารอย่างหนึ่งคือขามันเจ็บอยู่ถ้าลงไปแล้วเกิดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยในที่นี้ด้วย
ขออภัยคนอื่น ไม่ขอโทษนะ
มันอยากเล่นของมันเองอ่ะ
อาจจะแบบว่าไม่สูงมาก
ไม่สูงมากไม่สูงมาก
ซ้อมๆหน่อยอ่ะ
โอเคได้ร่มสีเขียวนี้ไปนะครับโอเคไปดูกันว่าดิวจะทำได้หรือไม่ได้หรือขาจะหักหรือเจ็บจะอะไรก็ว่าไป โอเคครับขึ้น มึงดูตัวเองเลยถ้าเกิดมึงไหวขนาดไหนมึงเอาแค่นั้นเลย
พอ
พอครับพี่ สวยอยู่เดี๋ยวทำ CG ให้เอาอย่างสูงๆเลย สูงๆเลย
เดี๋ยวเปลี่ยนมาวิ่งโดดตรงนี้ไหมล่ะ
มันเตี้ยไปเหรอ
พอแล้วได้
ถ้าเกิดว่าไม่พอใจกูก็บอกว่าไอ้ดิ้วใจป๊อตแล้วกัน
เต็มเม้นอ่ะ
เอาแค่นั้นกูนับให้นะเอาพร้อมแล้ว3 2 1โดด
ตัว
ไปรอบทำไม
เป็นไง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 
โอเค แต่เวลาไม่โอเค
ไอ้ดิวได้ 1.20 วินาที ไม่เกี่ยวกับล่มเลย
คิดซะว่าผักสมสิ่งที่น่าสนใจ
ตบผักตบ
ตบผักเสียน
อย่างว่าน้ำเข้าจมูกอะเนาะ
พักสมก่อน
มาต่อไปตายอาร์ม
yes
คนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
สี่
คนที่สี่แล้วได้ร่มเบอร์สี่
ร่มแบบพอดีมือ
ไอตัวนี้อาจจะแบบว่าพยุงได้มากกว่าเพื่อนอีกนะ
เป็นไปได้
โอเคถ้าพร้อมยัง
มันจะมีอะไรพยุงได้มากกว่ากูเหรอ ไม่มีนะเว้ยกูนี่คือดีสุดแล้วนะเว้ย
แล้วหน้าตาโคตรซีเรียสอ่ะ
นี่ตะบอลนะถอดเกงดึงหนังไข่มายังสามารถ ตั้งลงได้
เผลอตอนโดดลงมาทำเนี้ยอยู่นานเลย
ไอ้เหี้ยหนังไข่บินได้
ชูการ์ไรเดอร์
เลือกความสูงเองเลย
เลือกความสูงเองเลยนะ
เดี๋ยวจะให้กูเลือกให้
อุ้ยเป็นไงเป็นไง สูงป่ะสูงป่ะ
พอแล้วพอแล้ว
เฮ้ยอีกนิดนึงพี่อีกนิดนึง
มันสูงสูง
ไง
อุ้ยตะบอลเจ็บปะวะ
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บเลยไม่เจ็บไม่เจ็บ
ตอนแรกละลายเลย
โอ้โห จะให้ตัวระวังหัวกระแทกนะมึง
อ่ะ1 2ไป
เฮ้ยไป
ข้างหน้า
ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ
เฮ้ยนานอยู่นะ
ไม่นาน
พักนึงอยู่นะ
แวบหลัง อยู่ข้างหลัง อยู่ข้างหลัง
เฮ้ยแวบนึงอยู่นะ
ลมหาย
เอาไม่ได้เอาไม่ได้ ไม่เอาเอาเรือไปเอา
ต้องพายเรือกู้อีก
การทำเวลาได้เท่าไหร่นะ
1.60 วิ
1.60 วิ
มากที่สุดมากที่สุดตอนนี้
นานสุดนานสุด
อ่ะตาต่อไปเป็นตาคนที่เก่งและเชี่ยวชาญทางด้านความสูงที่สุดก็คือคุณอุ๊ดเองครับ
ตั้งแต่เปิดคลิปมาคุณไม่ได้ยิ้มสักแอะเลยนะไม่มีความยิ้มเลย
โอเคต่อไปตาอูดนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว ผมไม่เหมือนคนอื่น เดี๋ยว
มันกลัวความสูง
พี่ขอเท่าไอ้เหี้ยเป๋เมื่อกี้
สูงอะสูงหน่อยไหนได้หนึ่ง
สูงกว่านั้นหน่อย
พี่ผมถ้าผมกลัวแล้วผมด่านะ บอกก่อนนะ
ถ้าด่าพี่เขย่าเลยเขย่า
ถ้าด่าพี่ก็แกว่งมาเลย
พี่ถ้าด่าผมขอโทษก่อนเลยนะ
เอาไปนอนแล้วไปเลยไม่พูดอะไรมากมาย
ครับ เฮ้ยเขาบอกวิวแรกจะยิ้มก่อนเว้ย
เฮ้ยหนุ่มหนานแรก
เฮ้ยเฮ้ย เชี่ย
เอาแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย เชี่ย เฮ้ย
โอ้สู้ๆโอ้สู้ๆเว้ย
โอ้สู้
โอ้หลานสู้
พี่เบาพี่
หลานบอกว่าโอ้สู้ๆอ่ะ
ไม่ต้องยืดก็ได้พี่ผมโอเค
มันต้องยืด
ต้องยืด
ไม่งั้นมันตื้น
กูสปริงขาได้
โอ้โห จาพนมเหรอ
สปริงที่อะไรมันนั่งอยู่ไม่มีขาเหยียบ
เดี๋ยวมีอะไรมีปัญหานิดเดียว
พอ
ยัง พี่ยังเอาอีกพี่เอาอีก
โอ้โห
มันน้อยไปน้อยไป
เสียงหลงไปแล้ว
ไอ้เหี้ยไอ้นิ้วอีกไอ้เหี้ย
เสียงหลงไปแล้ว
ตีนมึงยังไม่เลยหวยบุ๊กเลย
ไอ้โอ้ได้ตั้งตรงกลางไว้ตั้งตรงกลางไว้
ไอ้เหี้ย มันสูงไป
ยัง
ไอ้เหี้ยพอแล้วเฮ้ยพอ
โอ้ย
โอ้นั่งกลางกระเช้า
ไอ้เอ้ยมันโอ้ย
เอาอีกเอาอีกพี่เอาอีก
โอ้ช่วยด้วย
พี่อีกพี่
ไอ้เหี้ย โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยพอพอโอ้โหกูไม่โดนกูไม่ไหว กูโดนไม่ไหว เฮ้ยกูไม่กล้าบอกข้างล่างเลย
โอ้พอแล้วกัน
โอเคโอเคสวย
แค่เหี้ยอะไรไม่ไหวไม่ไหว ไอ้เหี้ย
เอาเรื่องโอ๊ตมา
มึงจะฆ่ากู กูกลางไม่ได้
กลางร่ม
กลางร่มไอ้โอ๊ต
กลางร่ม
กลางร่มเดียวปล่อยมือกลางร่ม
โอ้ย
กลางร่ม
กลางร่มกลางร่ม
โอ้โห เฮ้ยต่ำไม่ได้เหรอพี่ กูลดเงินเดือนก็ได้เฮียกูไม่ลดเงินเดือน
เอาพี่ตาม
ไปเลย
หน่อยนึงหน่อยนึงหน่อยนึงโอเคพอพี่พอโอเค
ผมเป็น
พอแล้วพี่พอ
โอเคครับพอแล้วครับ
โอเคนี่แหละ
กลางร่มเลยกลางร่มเลย
ไอ้โอ๊ตโอ๊ตกูจะบอกอะไรให้นะกูบอกอะไรให้นะตอนเนี้ยมึงเตี้ยกว่าไอ้ดิวอีกนะ
มึงแม่งโคตรจะต่ำเลยเฮียเอียวสามดอกอะตอนเนี้ย
ตีนมึง
โดนแล้ววะ
ไปหนึ่งสอง
เว้ย
ไปหนึ่งสอง
ไอ้เหี้ยมาเผลอไม่ถึงวิเลยไอ้สัตว์
ล่มล่ม
ไม่เอาเหี้ย
ไม่เอาแล้วไม่เอา
เอาเลยแล้ว
โอ้ยพื้นดินพื้นดิน
ไอ้ที่โอ้ได้ 1.10 วินาที
ช่างแม่งเถอะเวลา
มึงรู้ไหมมึงนานสุดเลยนะ ในการอยู่ข้างบน
ในการค้างไม่โดด
เอาไม่อยู่ข้างกลางอากาศ
เดียว
เว้ย
กูเอาดินเปี้ยงอยู่แล้ว
เนี่ยถ้าเปรียบเทียบบนบกก็คือมึงอยู่เนี่ย
มึงอยู่มึงสูงแค่หวยอาร์มหน่อยเดียวอ่ะ
กูใส่ไม่ก็ตบมือให้อุ้ยเลยอะไรกลัวความสูงกลัวความสูง
พิชิตความกลัว
โอเคต้องไปทางใคร
โอ้
ไอ้เมย์โดนแน่โอ้จัดการต่อไปตาเดอะเมนคู่หูความกลัวความสูงกันหมดเลย
โดนแน่
โดนแน่สำเนียงเอาจริงด้วย
โดนแน่
โดนแน่มึง
โดนแน่
กูเล่นเละเลยคือ
เอาจริงว่าเขานั่งอย่างเงี้ยพูดอะไรไม่ออกจริง
ไอจะขยี้อยู่ให้ละ อยู่โดนไอ้แน่
ให้แหลก
อยู่เจอดีหน้า
เอาไปเลยครับ
ไปเลย
เฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
เฮ้ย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 
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวชกเลยโอ้โหชกหน้าเลย
หันมาจะร้องเมื่อกี้นี้ หันมาจะร้อง เฮ้ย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 
นี่เลยขึ้นเลยครับ
ขึ้นเลยขึ้นเลย
เลือกเองอ่ะ เลือกเองเลือกเอง
ลองเลือกเองก่อน
ลองเลือกเองก่อน
ลองก่อนลองก่อน
นู่นนู่นไป
เฮ้ย
ไอ้โอ๊ต
ยาวเลยพี่
พอแล้วพอแล้วเท่านี้แหละ
โอ้โห เข้าอีนิ้ว เข้าอีนิ้วเลย
ไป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 
พอละ พอพอพอไม่ได้อันนี้ไม่โดดไม่โดดจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอโทษเถอะอันนี้ไม่ได้จริง
ขอโทษเลยเหรอ
ขอโทษ
ประมาณนี้ประมาณนี้
พอแล้วพอแล้วพี่พอแล้ว
ขอโทษ
ขอลงอีกนิดนึงนะ ขอโทษลงอีกนิดนึง
มึงต้องบอกว่ากลัวจริงนะเว้ย
เพื่อนเพื่อนครับขอลงนะครับ
เพื่อนเพื่อนครับผมขอลงอีกครับเพื่อน
พอแล้วโอเคพอแล้วเดี๋ยวละอ้าวกลางร่ม
แล้วร่มกูต้องกลางสองมือ
ไอ้กลางๆอยู่ล่วงขึ้นมาทำไง
โคตรสวย
1 2ไป
เฮ้ย
1 2ไป
เฮ้ย
1 2ไป
เฮ้ย
กี่นาทีครับ
1.98 วิ
1.98 วิ
ลมมัน
ช่วยได้
ลมมันยิ่งใหญ่ยิ่ง
ถ้าสูงกว่านี้น่าจะนานกว่านี้
ใช่ 1.982 อะไรนะ
1.98 วิ
เป็นไง
มันนะ มันนะ
แหมไอ้ตัดกระโดดแค่นี้ก็มันดิเฮีย
หัวเข่าติดโคนมาเลย สูงจัด
1 2 ไป
และคนที่น่าสงสารมากที่สุดก็คือไอ้บิ๊กเสือกจับได้ใหญ่สุด
แต่ไม่มีแรงถือ
ถึงจะเอาไปยังไงกางไว้ก่อนเลยไหม
กลางเลย
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยจะแค่
แกงตาขาว
ไอ้บิ๊กกลัวความสูงป่ะ
กลัวดิ
เอาเลย
แกงตาขาวนี่ไอ้3คนเนี่ย
โอเคสู้ๆเอาให้ได้เวลาเยอะกว่าชาวบ้านเขานะร่มใหญ่ที่สุดเลย
ไหวไหมเนี่ยประคองร่มไหวไหมเนี่ย
ไหว
เนี่ยลมพัดกันเป็นไปก่อนปิวไปก่อนพร้อมไหม ไปเลยครับ
ไปตัว
ไปเดทกันเลย ไปเดทกันลม
โคตรใหญ่อะ เรื่อยๆพี่เรื่อยๆ
ได้อีกได้อีก
นี่
ได้อีก
ทำหน้านิ่งทำหน้านิ่ง
ได้ร่มใหญ่ยังใช้ให้คุ้มหน่อย ร่มใหญ่ใช้ให้คุ้ม
มันต้องที่หนึ่งดิวะ
โอ้โหพอแล้วมั้ง
ได้อีกหน่อยนึง
ได้อีกได้อีก
นับด้วยนะนับด้วยนะ
โอ้ยเฮ้ย
ติด
อยู่ ลมพัดแรงเอาลมไม่อยู่
โอ้ย
ทิศอุยทิศอุยทิศอุย
เอาไว้
เอาเร็ว
ไอ้สัตว์ยังไม่โดน
อะไรมึง
นับด้วยดิ
เราเหมือนโดดลงมาแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่งอยู่นานกว่ากูอีก
เอาเลยพี่กันเลย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาไอ้สัตว์ก็ต้องล่วงไอ้เหี้ยถ้าไม่ล่วงจะลงน้ำไม่เว้น
เหี้ยอะไรของ
มึงเหี้ยเอ้ยตาขาวว่ะ
1 2 ไป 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 ไป
ไม่เอาล่มเฉียงลงอ่ะ
จะได้ล่ม
ได้ล่มอ่ะ
เมื่อกี้ไม่ถึงวิเลยค่ะ
ไอ้เบ้ง ไม่ถึงวิ
ไม่ถึงวิ
ไม่ถึงวิเฮียล่มใหญ่กว่าเขาเพื่อน
ไม่ถึงวิ
กี่เสี้ยวกี่เสี้ยววิ
.90 วิอ่ะ
โอ้โหเกือบวิอ่ะเกือบวิอ่ะ
กระพริบตา เพียงแค่กระพริบตาเท่านั้น
เผลอกูว่าพริบตานานกว่าอีก นี่คนที่ไม่กลัวที่สุดก็อยากจะลองร่มใหญ่เพราะเมื่อกี้บิ๊กมันทำมันไม่ได้ตั้งร่มไงเดี๋ยวไอ้อาร์มมันคอยไปลองไป
ขอสัก3วิว่าเอา
ให้ได้3วิ
ดูถูกมัน5ดูเนี่ยอาร์มอ่ะ
ไม่ถ้าไม่งั้นอ่ะมึงร่อนกลับไปห้องพักอาบน้ำแล้วค่อยออกมาเจอพวกกู
อันนี้คือมืออาชีพนะครับ
มันน่าไปอยู่กายกรรมกวางเจาเลย
แม่งลิง
ลงมาแบบประมาณนี้ ลงมาเยอะกว่าเยอะเลย
ไปยัง
กูประมาณนี้ได้ปะ
โอ้ของมึงเรียกเลยเรียกไปดิไอ้เหี้ย
ตีนจะเปียกน้ำอยู่
โอเค ว้าว
โอ้นี่ละนี่ละ
นับเองเลยนะ
เอานะ
3 วิ 3 วิ
2 3 โอ้ย3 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 โอ้ยนานอยู่
ลั่นอยู่
25 วิ
1.25 วิเองทำไมมันช้ากว่าใครเลยวะเร็วกว่าใครเลยวะ
มันไม่ตั้งลำเว้ย
สปอนหรือว่าเราขึ้นไปพร้อมกันเอานี่ไป
เกาะคนละข้างนะ
แค่กลางยังลำบากเลยสัตว์
แม่งมันทำอย่างนี้ยากอ่ะ มันรถแม่งเบียดไปแล้วให้แม่งเบี่ยงเงี้ย โอเคเราอย่าไปเล่นเองที่บ้านนะครับถ้าเกิดที่บ้านมีรถแบบนี้หรือว่ามีร่มทะเลแบบนี้อย่าไปเล่น นะทำอย่างอื่นดีกว่าเอาให้พ่อทำงานดีกว่า
ใครเขาจะ
ตอกเสาเข็มดีกว่า
คิดสภาพหลานมาชวนอาม่าเล่นเคน
รถจอดว่างๆอยู่
เฮ้ยลืมพูดถึงได้ไงเนี่ย อะไรเนี่ย
ผมกดออก
SME ตีแตกอะไรเนี่ย
ESC Base Camp ครับเป็นที่พักแล้วก็มีลานกิจกรรมมีดนตรีมีอาหารมีเครื่องดื่มทุกอย่างที่พักสวยมาก
ใช่
ครับก็อยู่ที่ปราจีนบุรีครับผม
แล้วบอกเลยเขาแต่งสไตล์ loft นะครับผมตู้คอนเทนเนอร์อะไรพวกนี้สวยงามนะครับมากันเถอะได้โปรด
เดี๋ยวก็ใส่ลิงก์เพจให้เขาไป
ใช่ใช่ถ้าลิงก์ไม่มีก็ใส่ไป
ไม่มี
อุลังอุตัง
อุลังตัง
ไปงั้นไป
ถ่ายรูปไว้ เคยไปป่ะซาฟารีแวร์ เล่นเสียงเลย